บ้านน่ะไม่แพงหรอกของพี่ฟ้า แต่ไปหนัก interior เพราะว่าแบบ พี่ฟ้าชอบ ความอลังการภายในบ้านไม่ชอบบ้านหลังใหญ่เพราะรู้สึกว่าตัวเองอยู่คนเดียวแล้วเป็นคนที่ เหมือนเราตั้งแต่เด็กอะเราอยู่กับแบบห้องเล็กๆอะมันความเคยชินอะ พอถ้าเราว่าพี่ฟ้าอยู่คนเดียวแล้วอยู่แบบบ้านกว้างๆใหญ่ๆก็เป็นคนกลัวแล้วก็เป็นคนชอบเหงา แต่จะชอบตกแต่งบ้านให้มันแบบ เป็นสไตล์ที่เราชอบอะไรเงี้ย คนอาจจะมาคาดหวังว่าบ้านพี่ฟ้าจะต้องกี่ล้านไม่ต้องคาดหวังเลย ไม่เท่าไหร่ พูดไปก่อนจริงๆจริงๆ
อย่าบอกเขาไปว่าไม่อยากใช้เงินบอกงี้
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ค่ะ
พี่ชอบบ้านใหญ่ค่ะแต่พี่ไม่อยากใช้เงินเยอะ
แต่ว่ามันจะไปอ้วกแตกก็ตรง interior นี่แหละ บ้าน interior เนี่ยอ้วกจะแตก
แล้วแฟนคลับก็บอกคนอื่นว่าพี่ฟ้าชอบบ้านหลังเล็กๆเพราะดูอบอุ่นเปล่าค่ะพี่ฟ้าไม่ชอบใช้เงินค่ะบอกเขาไป
ไม่จะไปอยากไปทำบ้านที่เป็นบ้านต่างจังหวัดมากกว่าบ้านอันนี้ไว้ให้อยู่ในราคานี้แหละกำลังดี ตกแต่งทำนู่นทำนี่ทำนั่นแล้วก็อยู่กับมันประมาณสักคิดว่าไม่เกิน10 ปีหรอกเดี๋ยวก็ขายท้ายที่สุดพี่ฟ้าก็อยากอยู่ต่างจังหวัดอยู่ดี ถ้าอยู่ต่างจังหวัดอันนั้นอาจจะทำให้แบบว่าเป็นบ้านที่เราอยู่ยาวๆไปเลย
เธอเป็นคนชอบบ้านต่างจังหวัดเนาะ
อันนี้ก็คือซื้อไว้เผื่อขายด้วย นะคะ
ใครมีที่ต่าง
ฉันทำไอ้นี่ไว้ให้แฟนคลับดีกว่า ไว้รวมตัวกัน รอแบบว่าเข้าที่ก่อน รวมตัวใน1 เดือนจะรวมตัวกันที่นี่1 ครั้งอย่างเงี้ย